คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่ใหญ่ที่สุด
อืม
อืม
และสะเทือนข้าราชการหนักที่สุดครับ
เออ อ่ะ
นี่เลย
รวบอธิบดีอุทยานเรียกรับเงินซุกห้าล้านอ่ะ
วอ นี่
ใช่
อยากกันนั้นเลย
เออ
วอก็เด็ด
เออ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐของผม
ดูสิ
ก็เด็ดครับพาดหัวตัวไม้
ใช่ค่ะ ยึด ห้า ล้านรีดส่วยจับอธิบดีโฉกรมอุทยาน
อืม
โห
อืม
อยากกันนั้นเลยพอมีข่าวแบบนี้แล้ว
ต้องมา
วันนี้ต้องจัดต้องจัดคุณผู้ชมครับถามความคิดเห็นของคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ
ครับ
วันนี้ถามว่าคุณคิดว่าหน่วยงานอาดอม
คุณคิดว่า หน่วยงานราชการมีการซื้อขายตำแหน่งจริงหรือไม่
อืม
หนึ่งเชื่อว่ามีเชื่อว่ามีอันนี้หน่วยงานราชการ
เชื่อว่ามี อ่ะ
รวมทุกหน่วยงานเลยนะ
อ่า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 
เออแต่ถ้าสองไม่เชื่อมันจะมีได้ยังไง
เป็นความเชื่อครับ
เออ อา
เออ
เป็นความเชื่อเป็นความเห็นของแต่ละบุคคล
จะโหวต
ไปโหวตใน Facebook Live
เด้งขึ้นมาแล้วนี่
ใช่ ยังไง อา ๆ ๆ ๆ
คุณคิดว่าหน่วยงานราชการมีการซื้อขายตำแหน่งจริงหรือไม่หนึ่งเชื่อว่ามีสองไม่เชื่อไม่มีหรอก
ครับ
ค่ะ
เออ
เออหรือหรือใครไม่แน่ใจก็กดสองนี่ก็ได้นะ
แล้วที่ผมอยากฟังนะ
เออ
อ่า
อยากฟังความเห็นของแฟนข่าวที่เป็นข้าราชการเองเลย
อ่า
ค่ะ
ถ้าท่านทำงานอยู่ในหน่วยงานไม่ต้องบอกหน่วยงานไหนก็ได้
อ่า
ท่านเห็นบ้างหรือเปล่า
อืม
เออถ้าท่านเห็นถ้าท่านรู้สึกว่ามันมีก็กดหนึ่งมา
อืม ครับ
หรือท่านจะบอกว่าหน่วยงานท่านโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการทุจริตไม่มีอะไรบอกมาได้เหมือนกันค่ะ
อ่า ครับ
อ่า
แต่ว่าที่เราจะให้ดูคลิปต่อไปนี้เมื่อวานนี้ตอนแรกอะบรรยากาศการประชุมอะประชุมระดับผู้บริหารก็คึกคักเหมือนกันนะคุณ
ครับ อืม
เออ
ฮะ
ผู้ชม แล้วพอมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยโอ้โหบรรยากาศเปลี่ยน ทุกคนช็อกทุกคนตกใจ เกิดขึ้นที่ไหนล่ะ ที่เกิดขึ้นกับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะคุณผู้ชมคาห้องทำงานเลย
เออ
ดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วเจออธิบดีหน่อยค่ะ
ทำไมเกตนี่ท่านเปิดไม่ได้ ท่านติดขัดอะไรฮะ
ก็เดี๋ยวไว้ดู ถึงถึงน้ำหนึ่งแล้วก็
มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าเลยนะนี่คือที่อาคารสืบนาคเสถียรค่ะที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับ
อืม
จริงๆตอนเช้าเนี่ยเขาก็มีการประชุมกันนะประชุมเป็นระดับแบบผู้บริหารน่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีอุ้ยผอ.ส่วนต่างๆของกรมอุทยานทั่วประเทศเนี่ย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมระดับผู้บริหารสัปดาห์สุดท้ายของปีแบบเนี้ยมันต้องมีแบบว่ามาเข้าพบนายอวยพรอะไรอย่างนี้นะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ก็เนี่ยแหละก็ส่วนหนึ่งอ่ะจะมาเหมือนกับอวยพรปีใหม่ด้วย
ครับ
มาสวัสดีปีใหม่ด้วยแล้วตอนแรกอ่ะก็ประชุมกันอยู่แต่ตอนที่ประชุมผู้บริหารเนี่ยปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่มาค่ะคือเจ้าหน้าที่สำนักสืบสวนและกิจการพิเศษสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปชนะมีตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบปปปนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐปปท ก็เข้ามาตอนเข้ามาบรรยากาศเปลี่ยนเลยเหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกคนตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วมีการเนี่ยคุณผู้ชม การเข้าไปตรวจค้นรวมถึงมันมีหลักฐานอันหนึ่งที่เป็นเงินสด เก้าหมื่นแปดพัน บาทเงินตรงนี้เขาทำเครื่องหมายเอาไว้เรียบร้อยละ
อ๋อ
เหมือนกับลงบันทึกประจำวันเอาไว้ไง
อืม
เป็นหลักฐาน แล้วมีคนเอาไปมอบให้กับอธิบดีก็คือนายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในห้องทำงานค่ะ
เออ
แล้วตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปปรากฏว่าไปเจอแบงค์เนี่ยแบงค์ที่มีการทำแบบสัญลักษณ์เอาไว้แล้วอ่ะ
คืออย่างนี้ก็ผู้ชมตัวอย่างง่ายๆก็เหมือน
ครับ
อืม
ล่อซื้อยาบ้าน่ะ
ใช่ค่ะ
อ้อ
เออ
ก็นี่ไปเจอเงินนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยวางอยู่ที่โต๊ะทำงานแล้วนอกจากนั้นค่ะมีของกลางเป็นเงินสดก็เกือบห้าล้านนะใส่อยู่ในซองเป็นแบงค์พันแล้วก็จ่าหน้าซองจากหน่วยงานในแต่ละสังกัดอ่ะโอ้โหมันมีหลายซองเลยอ่ะแล้วมีเอกสารหลายฉบับด้วยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเรียกรับเงินอยู่ในห้อง ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านเลขาธิการปปช นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเนี่ยนะคะก็บอกเลยนะในชั้นจับกุมอธิบดีคือนายรัชดาเนี่ย
ตัวเป็นเงินสดจำนวนเกือบห้าล้านบาทอยู่ในห้องดังกล่าว
ไม่ได้ให้ความร่วมมือ
ได้มีการแจ้ง
แล้วก็ภาคเศษด้วยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยถามไง
นะครับให้ท่านทราบถึงสิทธิของท่านแล้ว
ว่าไอ้ซองสีน้ำตาลน่ะ
นะครับแล้วก็ได้มีการนำตัว
มันมันเป็นเงินอะไร
เพื่อทำการ
ซึ่งคือเขาบอกว่า
เรื่องนี้ก็กำลังขออนุญาตประกันตัวใช่ไหม
ตัวอธิบดีเนี่ยนะ บอกว่าไม่รู้ว่าซองสีน้ำตาลนั้นน่ะมันมีเงินอยู่ข้างใน
อืม
แล้วก็เป็นเงินล่อซื้อคิดว่าเป็นเอกสารอวยพรไอ้ที่เห็นหนาๆก็คิดว่าเป็นเอกสารอวยพรแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเกี่ยวกับการเรียกรับเงินจากผู้ใต้บังคับบัญชาอันนี้คือสิ่งที่อธิบดีบอกนะคะ ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาล่ะค่ะมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่ง ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่อันนี้มันก็คือเป็นเรื่องของข้อกฎหมายแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมลองฟังทางเลขาธิการปปช.พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
เหมือนกับว่าถ้าใครอยากอยู่ตำแหน่งเดิมเนี่ยก็ เอาทรัพย์สินหรือว่าเอาเงินเนี่ยนะครับผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะแต่ละหน่วยเนี่ยก็จะมี งบประมาณอัตรากำลังแตกต่างกันก็ทั้งอยากอยู่ตำแหน่งเดิมทั้งอยากโยกย้ายไปตำแหน่งที่ดีขึ้นความจริงไม่ใช่นกต่อนะครับผมเป็นผู้เสียหายที่เขาเป็นข้าราชการด้วยนะครับแล้วเขาได้รับผลกระทบนะครับเขาก็มา กล่าวหา ร้องทุกข์นะครับ แล้วก็เข้าไปดำเนินการซึ่งในผลดำเนินการเนี่ยก็ได้มีการขยายผลในการตรวจค้นก็ไปเจอเงินสดอีก เกือบห้าล้าน ซึ่งเงินสดต่างๆที่มีการเก็บไว้เนี่ยนะครับปรากฏบัญชีรายชื่อด้วย ของบุคคลต่างๆนะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกทีนึงจะว่าจะขยายผลไปนะครับวันนี้เราเอาเฉพาะในประเด็น เก้าหมื่นแปดพัน ก่อนนะครับที่ชัดเจน
ผมชื่นชมท่านเลขาธิการปปช
ครับ
ท่านบอกเลยว่านี่คือ ผู้เสียหายเขาร้องทุกข์มานะ
ใช่
เออ
อ่าไม่ใช่การล่อซื้อหรืออะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมครับทำไม น่าเห็นใจ
เออ
น่าเห็นใจระบบราชการไทยอยากจะขึ้นตำแหน่งก็ต้องหาเงินมาจ่าย
อืม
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 อยากจะอยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องหาตังค์มาจ่าย
แล้วคนที่เสียหายคนที่มาร้องเรียนก็ข้าราชการตัวเล็กนี่แหละ
แล้ว เออ เออ
เออ
เออ
นี่แหละ พอมีการมาร้องแบบนี้แล้ว เลยนำไปสู่การเข้าไปตรวจค้น
ครับ
การไปตรวจสอบ
อืม
การไปจับกุม คุณผู้ชม แต่เขาบอกว่าการเรียกรับเนี่ย เห็นบอกว่ามันแบ่งแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ยังไงยังไงไหนดูดิ
คือ คือเป็นการเรียกรับเงินจากหัวหน้าหน่วยงานภาคสนาม คือถ้าเกิดว่าเป็นจากงบดำเนินงาน แล้วก็ค่าใช้สอยเนี่ย สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจากงบดำเนินงานและค่าใช้สอยของอีกหน่วยงานหนึ่ง อันหน่วยงานป้องกันไฟป่าเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
เอ้ อ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูค่ะ เพราะว่ารายละเอียดพวกนี้เนี่ย เราอ้างอิงข้อมูลมาจากนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดให้คุณผู้ชมฟังด้วย
อ๋อเขาเรียกว่าทอนใช่ไหม
อืม บางคนจะเรียกเงินทอน
ทอนทอนจากโครงการนั้นทอนจากโครงการนี้ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เรื่องนี้เนี่ยคือทางปปชเองอะนะคะ ได้แจ้ง ได้รับแจ้งเบาะแส จากนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า ได้รับแจ้งมาเมื่อเดือนตุลาคมปีหกสี่นะ บอกว่านายรัชดาเนี่ยมีพฤติการเรียกรับเงินจากหน่วยงาน เป็นหน่วยงานภาคสนามทั่วประเทศ
อืม
สมมตินะ ใครไม่มีจ่ายนะ ไม่ได้อยู่หรอกตำแหน่งเดิมอะจะโดนโยกย้าย
อ๋อ
แล้วก็แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในพื้นที่ที่มันอยู่ไกลๆจากภูมิลำเนาเลยค่ะ
โดนย้ายไปอยู่ไกลบ้านอ่ะไกลลูกไกลเมีย
ใช่ ทีนี้ก็เลยมีการวิ่งเต้นไง รายหนึ่งก็ สองแสน ตั้งแต่ สองแสน ก็มีไปจนถึง หนึ่งล้านบาท แล้วก็มีการเรียกเก็บเงินจากผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นรายเดือนเพิ่มเติมอีกไง
โอ้โห
แล้วอย่างที่บอกค่ะ อัตราส่วนจากหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเมื่อกี้ก็เช่นไปแล้วใช่ไหม สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คืออุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยจะเก็บ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากหมวดงบดำเนินงานแล้วก็ค่าใช้สอย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยป้องกันไฟป่าเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อืม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่น้อยเลยนะ
โอ้โห ไฟป่างานเขาหนักงานเขาหนาผมเนี่ยเคยไปติดตามนะไอ้รถกระบะที่ขับเข้าไป
ค่ะ
ดับไฟป่านะ
ครับ
คุณผู้ชมเอ้ยผมอยากจะบอกว่า ไอ้รถกระบะที่ขับเข้าไปดับไฟป่าเนี่ยประตูเนี่ยแทบจะต้องเอาแขนแนบไว้นะ
คือสภาพเก่ากึก
เออ
พงพัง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 สภาพ
ชำรุด
เออ
ป่าเนี่ยผมเข้าไปทำงานกับเขาเนี่ยนั่งกันไปเนี่ยประตูแทบจะเอาแขนแนบประตูเอาไว้เพราะอะไร
เออ
เดี๋ยวประตูมันหลุด
ก็คิดดูสิ
รถมันเก่า
นี่คือพาหนะที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่
เออ
ย้ำนี่สมัยผมไปทำข่าวนี่ย้ำสมัยผมไปทำข่าวและย้ำ
เออ อ่า ค่ะ
พี่น้ำแข็ง
อีกครั้งว่าขณะนี้ท่านอธิบดี
เออ
อืม
ท่านถูกกล่าวหา
ค่ะ
นะท่านตกเป็นผู้ต้องหา
อืม
ครับ
ณเวลานี้ตามกระบวนการยุติธรรมถือว่าท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะผมย้ำนะย้ำย้ำย้ำ
ใช่ใช่
อ่า
ย้ำย้ำนะกี่โมง
จนกว่าจะพิสูจน์ความผิดได้
เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะนะของวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมผมพูดแบบนี้เอาไว้นะอ้าวอ้าว
ถูกต้อง อืม
เออ
อ้าว
คุณผู้ชมค่ะแล้วนักข่าวก็รายงานนะว่าหลังจากที่มีการจับกุมตัวอธิบดีเนี่ยนายรัชดาเนี่ยนะก็โดนนำตัวมาที่กองบังคับการปราบปราม
ฮะ
ที่บกปปปเนี่ยนะคะจะสอบปากคำซึ่งท่านก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเลยยังให้การปฏิเสธทีนี้พอสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยทางอธิบดีทางทนายความเนี่ยนะก็มีการยื่นประกันตัวใช้วงเงินในการประกันตัวใน สี่แสนบาท
ครับ
อันนี้มาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแล้วพนักงานสอบสวนก็พิจารณานะเห็นว่านายรัชดาเนี่ยเป็นข้าราชการระดับสูงก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงแหละแล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่น่าจะมีพฤติการหลบหนีทีเนี้ยก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวอันนี้คือเป็นประมวลเมื่อวานนี้ที่
อืม
ครับ
เกิดขึ้นนะคะ
แต่ถ้าย้อนไปเนี่ยคุณผู้ชมมาว่า ที่มาที่ไป
อืม
เริ่มมาจากอะไรเริ่มมาจากที่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
ค่ะ
คนน่าจะคุ้นชื่อเขาจากการตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมบิลลี่พอลจี
อืม
ครับ
ชาวกะเหรี่ยงบางกลอยแต่ว่ารอบนี้คุณผู้ชมฮะ คุณชัยวัฒน์บอกเขายอมเปิดหน้าแรกเลยนะ
ค่ะ
อืม
เขาไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับท่านอธิบดีนะ
อ่า
ยืนยันแบบนี้เลยนะ
ท่านยืนยันแบบนี้คุณชัยวัฒน์บอกว่า ในช่วงนั้นเนี่ย
ก็นั่นแหละ
มีก็อยู่บ้านนะไม่ได้รับราชการอะไรมีน้องๆเจ้าหน้าที่ที่รู้จักกันโทรมาบอกเขา
พูดได้ เมื่อก่อนไม่มีนะ
บอกว่าเนี่ย
ต้องพูดแบบนี้ก่อนเมื่อก่อนก็ไม่เคยทำคือคือเราเห็น
พี่ชัยวัฒน์ โดนผู้ใหญ่ สั่งโยกย้ายตำแหน่งออกจากพื้นที่เดิม
จะมีการเลี้ยงข้าวดูแลกันอันนี้มี
แล้วโดนกันหลายคนด้วย พอเจ้าหน้าที่พยายามขอโยกย้ายกลับตำแหน่งเดิมก็จะมีการเรียกรับผลประโยชน์
ไปปั๊บเนี่ย ดูแลค่าที่พงที่พักเลี้ยงข้าวอันนี้ผมยอมรับ
บางรายเป็นหลักแสน
แต่จะเลือกเป็นเป็นเงินเลยแล้วต้องมาจ่ายอย่างนี้
บางคนหลักพัน แต่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนี่ย
ก็ทีนี้ก็เรียก เลยอย่างไฟป่าสามสิบ
ยืนยันไม่มีปัญหาส่วนตัวกับ
ไฟก็ไหม้อยู่แล้ว
อธิบดีรัชดาแต่รับไม่ได้
สวน อุทยาน
ที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนข้าราชการกรมอุทยานแบบนี้
แล้วมันจะอยู่ได้
แต่ละคนเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
น้ำดี
คุณชัยวัฒน์บอกว่า
นะก็
บางคนต้องไปขายทอง
เพราะฉะนั้นมัน
มีทรัพย์สินอะไรต้องไปขายซะ
อืม
ตามเลท
เพื่อมาซื้อตำแหน่งเดิมของตัวเองอ่ะ
อื้อฮือ
แล้วอย่างหนึ่งคือไม่อยากถูกโยกย้ายมีครอบครัวอยากอยู่ใกล้ครอบครัวต้องไปหาตังมา
มีครอบครัว เออ เนี่ยแหละฮะหลายคนหวังจะได้อยู่กับครอบครัวแต่ทำยังไงต้องเสียตังไปเสียทรัพย์สินไปก็เลยนำมาซึ่งการร้องทุกข์ครั้งนี้ครับ คุณชัยวัฒน์บอกครั้งนี้เขาจะเปิดหน้าชนเขาเชื่อว่า อธิบดีไม่ได้ทำคนเดียว
ก็นั่นแหละ
และเงินเกือบห้าล้านบาทที่ไปเจอในห้องทำงานเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ถนน
แค่หนึ่งในสี่นะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะมีบางส่วนถูกแบ่งเก็บไปแล้วแต่ละเดือนจะมีเงินกว่ายี่สิบล้านบาทมาจากไหนมาจากเจ้าหน้าที่แต่ละสำนักทั่วประเทศ
ไม่มีนะ ต้องพูดแบบนี้ก่อนนะ คือคือเราเห็น เราอาจจะมีการ การดูแลกันอันนี้
มาจ่ายให้กับนายรัชดานี่แหละครับ
ไปปั๊บเนี่ยลูกน้องดูแลค่าที่พงที่พักเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวอันนี้มีผมยอมเขาเก็บมาทุกเดือนเขาไม่รู้ได้ไง แล้วคนอื่นหยิบซองกระดาษมาคุณไม่ดูเลยเหรอมันเป็นระเบิดด้วยเหรอ ใช่ไหม บางซองเนี่ยเขียนสี่แสนกว่าบางซองเขียน เป็นล้านอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่รู้เหรอค่าอะไรอ่ะคุณเอาค่าอะไรมาให้ผมคุณไม่รู้ได้ไง จะบอกจะไม่รู้ได้ยังไงว่ายังไม่ได้แกะดูอ่ะ แกะดูทุกซองแล้วก็จดทุกซองโอ้โหก็ไม่ทำคนเดียวหรอกครับ คนเราจะไปทำคนเดียวได้ไงก็รู้หน้าที่อยู่แล้วรู้ระบบอยู่แล้วเอางี้ละกันรู้ระบบอยู่แล้วว่าเขาต้องไปจ่ายใครบ้างอะนะ เขาก็ต้องทำแบบนั้นแหละแล้วต่อเดือนต่อปีต่อตำแหน่งอะไรเงี้ยเขามาเขาก็ต้องทำเขาก็อยู่แล้วแต่ไม่มันมาทำกับกรมนี้ไม่ได้ไงผมบอกแล้วไงคนดีไม่ต้องกลัวผม คนดีไม่ต้องกลัวผมหรอก แต่ถ้าคนชั่ว ผมไม่กลัวใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ว่ากันถ้าคุณคิดว่าคุณถูกคุณดีหรือว่าคุณไม่ผิดคุณก็สู้มาตามระเบียบกฎหมายเพราะวันนี้คุณก็เอากฎหมายคุณก็ระเบียบคุณก็เอาอำนาจมาใช้กับผมอยู่แล้ว
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกณจนถึงตอนนี้ท่านอธิบดียังเป็นผู้บริสุทธิ์
ค่ะ
ครับ
รอการพิสูจน์ความผิดอยู่
ฮะ
คุณชัยวัฒน์บอกอ่ะก็สู้ตามกระบวนกฎหมาย
อืม
คุณใช้ระเบียบนี่ใช้กฎหมายนี่อ่ะคุณสู้ตามนั้นไป
ฮะ
ค่ะ
และในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะนักข่าวพอทราบข่าวเรื่องการจับอธิบดีปุ๊บไปถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลย
หันมาตอบ
เออไม่ตอบฮะ
อ้าว
ไม่ตอบฮะรับไหว้นักข่าวเฉยๆแล้วก็เดินเข้าห้องทำงานไปเลย
อ๋อสงสัยยังงอนเรื่องฉายาอยู่
อ๋อ
อ่า
อะไรนะรัฐบาลแปดเปื้อน
ใช่อา
อ่า
เออ
เราก็ไปย้ำอีก
รัฐบาลหน้ากากหน้ากากคนดี
เอาหน้ากากคนดี
เอาข่าวนี้เอาเอา
ส่วนคนนี้ไม่ถามไม่ได้คุณผู้ชมฮะ
อ่า
เจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
โอ้โหว่าไง
เออคุณวราวุฒิศิลปะอาชาให้สัมภาษณ์หลังประชุมครม.บอก ผมเพิ่งทราบข่าวเนี่ยตอนประชุมโอ้โหตกใจเลยตกใจแต่ผิดถูกอย่างไรก็ต้องว่าตามกฎหมาย
เรื่องนี้ อันนี้ไม่ทราบนะครับมันมีคือ
ยอมรับนะก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับแจ้งจากปปช.มาก่อน
เกี่ยวกับเรื่อง เข้าของอกพ
ค่ะ
ของกระทรวงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่อง
ส่วนไอ้ขั้นตอนการยกย้ายเบื้องต้นก็เป็นอำนาจของอธิบดี
เอ่อเรื่องอื่นๆแต่ว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม
ยืนยันว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานทั้งระดับกระทรวงและกรม ท่านวราวุฒิบอกได้เน้นย้ำมอบนโยบายในเรื่องตำแหน่งว่าต้องโปร่งใสต้องเป็นธรรมต้องสุจริต
อืม
ซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายเป็นอำนาจของอธิบดี
ค่ะ
ก็ดำเนินการตามสายบังคับบัญชาผ่านปลัดกระทรวง
อืม ค่ะส่วนอันนี้ล่ะ
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
ฮะ
นี่เป็น no gift policy ไง
เป็นนโยบายใช่ไหม
เป็นนโยบายที่ หน่วยงานราชการเนี่ยเขาใช้กันคือไม่รับของขวัญ
อ๋อ
อา
เออเพื่อความโปร่งใสครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะอัน
ครับ
เนี่ยเป็นนโยบายของอธิบดีกรมอุทยานเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง
อืม
อืม
ว่าต้องโปร่งใสนะและเป็นธรรมนะเสริมสร้างวัฒนธรรมและค่านิยมสุจริตในการปฏิบัติงานป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบนั่นเองครับ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับอย่างนั้นผมว่าก็สมควรแก่เวลาที่เราจะปิดโหวตแล้วแล้วเราก็จะดูผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนกันเลยคำถามที่ถามว่า
ครับ
คุณคิดว่าหน่วยงานราชการมีการซื้อขายตำแหน่งกันจริงหรือไม่
อืม
อืม
หนึ่งเชื่อว่ามีเท่าไหร่น้ำแข็ง
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไม่เชื่อ
สามเปอร์เซ็นต์
ไม่มีเท่าไหร่ดอม
สามเปอร์เซ็นต์ นี่ไอ้ปุ่มไม่เชื่อนี่ไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมไม่ได้ขัดข้องนะ
สามเปอร์เซ็นต์ ไม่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 เอา มีคนเรามีความเชื่อ
ค่ะ
อ่า
นะครับมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองขอบคุณนะครับทุกความเห็นนะฮะแล้วก็อยากจะให้ บรรดาปปช หน่วยงานราชการเข้าไปอ่านไลฟ์ทั้งใน YouTube
แล้วก็ Facebook
และใน Facebook
อืม
ครับ
ท่านอยากจะได้ข้อมูลไปตรวจสอบอีก เพียบ
ค่ะ
อืม